สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองสวยๆในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสวยๆของรถ Mazda อีกหนึ่งคัน กับรถ Mazda BT ห้าสิบ สองจุดห้า ปี สองพันแปด ค่ะ รถสภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลย กระบะทำมาหากินค้าขายก็ดี หรือขนของหรือเข้าไร่เข้าสวนก็ใช้งานได้สบายเลยค่ะ ขับเคลื่อนไปแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าชิดกระชับทุกเกียร์เลยค่ะ ส่วนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล คอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีไม่มีไอ เครื่องแห้งๆ ไม่มีปัญหาความร้อนค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบดี แคสซีสวยนะคะ สีเทาสวย มีตำหนิสีถลอกตรงกันชนหน้านะคะ ตามภาพเลยค่ะ ตัวถังบอดี้สวย หน้าหลังได้บางเดิมทั้งคัน ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักค่ะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อย กระบะสวยไม่มีผุ เสริมกันชนท้ายสวยๆ ล้อแม็กยางใช้ได้ใช้งานได้ดีเลยค่ะ เราไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อเลยค่ะ ภายในถือว่าสวยใช้ได้เลยค่ะ เบาะผ้าคู่หน้า เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีเทา มีริ้วรอยตามการใช้งาน สภาพก็ตามภาพเลยนะคะ ก็เบาะก็จะดูแบนๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังใช้งานได้ตามปกติค่ะ คอนโซลหน้าสวย พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำ วิทยุซีดีมีพร้อมค่ะ มาส่งต่อกันในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าของบอกว่าขายถูกๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ต้องการใช้เงินค่ะ ท่านใดสนใจดูรถหรืออยากจะมาทดลองขับ สามารถดูรถได้ที่นิมิตรใหม่ ซอย หกสิบสี่ คลองสามวา ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดทางเจ้าของก็สามารถจัดส่งถึงบ้านท่านได้เลยนะคะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างเช่นเคยค่ะ ทั้งในคำอธิบายใต้ล่างคลิป และทั้งในคอมเมนต์ด้านบนสุดที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ท่านสามารถเลื่อนดูข้อมูลรายละเอียดรถและข้อมูลการติดต่อได้เลยค่ะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ